สวัสดีครับสวัสดีน้านาเนาะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องของโจอีสานบ้านนาครับผม มื้อนี้สิพาออกไม้ยามมื้อคืนเนาะครับหลังจาก บ่ได้ออกไม้หลายมื้อเนาะครับเพราะว่า เกิด อุบัติเหตุเนาะครับ จากยางยิงปลาเนี่ยแหละครับนั่นน่ะมันขาดเนาะ เชือกมัดยางมันขาดแล้วมัน มาดีดกับข้อมือเนาะครับ มือเคล็ดเนาะครับ ก็เลยบ่ได้ออกไม้ หลายมือเลยครับผม มื้อนี้ก็ รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ เลยมาหาเลาะเบิงป่ายามมื้อคืนเนาะครับ มาลุ้นมาติดตามนำกันครับผม ว่าจะพ้อปลาบ่ว่าจะได้ผลงานบ่เนาะครับเนาะ ลุยไม้ยามมื้อคืนเนาะปลาบัวคือเก่าครับผม <coughs> ฝนก็ ตกอยู่ตัวน้ำบ่ขึ้นเนาะ รู้สึกพ้อปลาบ่บัวก็เริ่มไหลขึ้นเนาะครับ น้ำก็บ่ทันได้ใสปานใดครับนั่นน่ะ พาย่างเลาะเบิ่งจะข้าวเนาะ ว่าสิคือบ่ ปลาสิขึ้นมาบ่ ไป เดี๋ยวทะลุนน้ำกันครับผม เสียงป่าห้องมาแล้ว สิได้ยิงปลาบ่วะ โดนครับผม เรียบร้อย เอ้า ถึกไส เอ้า ปลา ถึกได้วะ อืม อืมปลาถือหัว นี่ครับนั่นแหละ แสงสั่น พอตัวบักไงเลยอยู่ใส่ระบาดเนี่ย อืม พอมันมันดิ้นนอกแล้วครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันอยู่ซื่อใด อยู่ซื่อนี่แหละ โอ้ย นี่ปางเร็ว ใส่ระบาด ดิ้นอยู่นี่แล้วนั่นน่ะ เอ้าใช่วะ เฮ้ย ปลาตกไงเมื่อกี้ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เรียบร้อยครับผม โดนมานี่ เรียบร้อยครับ <coughs> โอ้ ยิงปลาตัวเป็นโลมันบ่ถือ เกือบบ่ได้กิน โอ้ ตัวเป็นโลเลยครับนั่นนะที่แรกยิ่งถากหัววะเนี่ยไหม อืม นี่ครับนั่นนะตัวเป็นโล่เลยครับไป มันๆนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ บัวมันเริ่มขึ้นหลายเนาะครับมัน บังปลาครับนั่นนะ กี้ปลาคอ ลอยไปนี่แหละหายเลย มุดไปใช้แล้วบุ ใส่งานครับ ทึ่งบัวทึ่งแหนเนาะเพราะว่า หน้ามันขึ้นมากบัดนี้บัวพวก บัวน้อยไอ้ บัวโป่งต้นน้อยๆมันก็ขึ้นน้ำเนาะ มันก็เลยหนาขึ้นครับ ก็เลยเบิ่งป่ายากจักหน่อยครับนั่นแหละ น้ำก็บ่ค่อยใสเนาะออก ขุ่นๆจักหน่อยครับ พายางเลาะเรื่อยๆครับผม เพื่อพอปลาใหญ่ขึ้น ผมคิดว่าปลานี่คือน้ำตื้นกันครับผม หาเลาะเบิ่งแถวน้ำตื้นเนาะ ผู้ มุมี อู้ตาลาย ก็คือโพด นี่ยัง ขาไล่ครับนั่นน่ะ ว่ามันป่า ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับผม ก็ไม่รู้ว่าสิ พออยู่บ่เนาะเพราะว่า ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ บ่ได้ออกไม้หลายมือกะ ยิงปลาบ่ถึก <laughs> ปลาตัวบักใหญ่ยิงถากหัวเนี่ย ก็ ถือว่าบ่พลาดเนาะครับเนาะดีแต่มัน ดิ้นอยู่หม่องเก่าเนาะคันมันดิ้นไปทางอื่นก็คือสิบ่ได้เนาะปลาใหญ่ก็ได้เนาะ ครับนิ้วก็ยังเป็นขัดๆอยู่นะครับเจ็บมาเป็นสองสามมือเลยโอ้นั่นนั่นปลาคอนะ จะเป็นปลาคอเนาะ ไปใช่แล้วไปแล้วครับนั่นน่ะเมื่อกี้เห็นอยู่นี่ ไปทางใดแล้ววะ น้ำมันขุ่นครับ อ๋อไปใส่วะ ไม่เห็นซ้ำ ไปแล้วครับ ไปทางใดเลย สาขึ้นยาง หันมาไปซ้ำ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม คอครับนั่นนะ เห็นขาวๆไปใส่แล้วบานเลย โอ้ใส่งามเลยครับเมื่อกี้นี่ โอ้เสียดายดิ ไว้เท่ เสียดายครับผม น้ำมันขุ่นเนาะ เดี๋ยวว่าท่านป่าเลย ใส่งามเลยครับผมเมื่อกี้นี่อยู่นี่ อยู่นี่แหละ โอ้ย ไปแล้วครับ เห็นแต่ขาวๆนี่เห็นแต่เม็ดไป โอ้ ไป ย่างไปก็บ่เห็นหรอกครับนั่นน่ะน้ำมันขุ่น เดี๋ยวไปลุ้นกันไหมครับผม ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว ไปแล้วครับนั่นน่ะคุณ โอ้ยบ่เห็นป่า ที่แรกได้ยินเสียงสวบเนาะผมเห็นแตะคืนน้ำจริง นี่ปลานอนโคโลอยู่นี่ น้ำมันขุ่นครับนั่นน่ะ เสียดายเลยครับ อีกตัวหนึ่งน่ะจะอยู่ซื่อนี่เนาะ แลนคือกัน โอ้ย ยังวะ บ่เห็นป่าครับนั่นน่ะน้ำมันขุ่น ไม่มีเหลือเนี่ยบ่ ป่ามันมาหากินน้ำตื้นครับ น้ำใสกว่านี้จักหน่อยพอดีเลยครับ น้ำมันขุ่นไปหน่อยนึง ใสงามเลยครับเมื่อกี้ เสียดายเลย เห็นแต่น้ำกระเพื่อมกระเพื่อม แต่บ่เห็นโตป่าเนาะพอยางไม่ไกลมันกระโดดเลยครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะนาย เอาหน้าๆครับสำหรับไอ ออกไม้ขึ้นมื้อนี้ก็ได้แต้มเดียวเนาะครับเพราะว่าฝ้ามันห่องเนาะครับ ก็มันอยู่ที่โล่งแจ้งพุ่นเนาะก็เลย จะกลับแล้วครับผมนี่ครับผลงาน ยังบ่ตายครับนี่ครับ ใส่กับประมาณโลเนาะครับนี่ ก็ถือว่าบ่เหี่ยวครับ ดอกแรกยิงถากหัวครับ นอกลงกับที่แต่ว่า ยิงซ้ำอีกเทื่อนึงเนาะนี่ครับ ไปได้ใส่โลตัวนึงก็ถือว่าโอเคครับผมคุ้มค่า บ่เหี่ยวครับ หลังจากพักฟื้นมาหลายมือเนาะ กะนิ้วกะเริ่มสิดีขึ้นแล้วครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของโจอีสานบ้านนาในเด้อครับนานาสุขุสุคนเนาะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมเอามันๆครับผม ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม